ค่านิยมใหม่นะคะให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ในการต้านคอร์รัปชันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเรามองถึงสถาบันแรกคือสถาบันครอบครัว พ่อแม่คือครูคนแรกของลูก เพราะฉะนั้นลูกจะเป็นยังไงหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากคือพ่อแม่ต้องเป็นคนปลูกฝังนะคะจนมาจนถึงระดับการศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็ระดับชาตินะคะค่ะสำหรับกลุ่มเรานะคะร้านกาแฟของเราจะมีชื่อร้านว่า Chic and Chill นะคะซึ่งเรานะคะร้านของเรามี Product Variety มีสินค้าที่หลากหลาย มีเครื่องดื่มที่หลากหลายหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาให้เลือก มีเบเกอรี่เหมือนกันค่ะมีหลายไซส์หลายขนาดหลายชนิดนะคะมีอาหารอุ่นร้อนพร้อมเสิร์ฟมีของที่ระลึกจำหน่ายนะคะแล้วก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับการคอร์รัปชันจำหน่ายด้วยค่ะในร้านของเรานะคะจะมีช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งหมดสามช่องทางด้วยกันช่องทางแรกก็คือมีหน้าร้านนะคะทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะแล้วก็จะมีการขายทางผ่านออนไลน์โดยการสร้างแฟนเพจขึ้นมาแล้วคุณสามารถสั่งออนไลน์ได้ถ้าครบยอดที่เราสามารถส่งได้เรามี Delivery ส่งถึงที่ภายในระยะทางในบริเวณมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะและทางสุดท้ายคือเราจะมีการออกบูธตามคณะต่างๆค่ะคือเราจะมีการวางแผนในในหน่วยงานของเราว่าเฮ้ยเนี่ยช่วงนี้ถ้าสมมุติว่ายอดเราตกเราจะมีการนำจำลองร้านของเราจะมีทีมงานยกไปตั้งถึงหน้าคณะของคุณเพื่อสร้างยอดขายในช่วงที่ยอดขายมันตกในตอนนั้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าเข้ามาที่จะได้คุณค่าที่ value ที่ลูกค้าจะได้รับเลยอย่างแรกเข้ามาในร้านต้องรู้เลยว่าเฮ้ยบรรยากาศน่าเข้าคือร้านเรานะคะจะถูกออกแบบมาโดยด้านหน้าทางเข้านะคะตรงนี้จะเป็นตู้ปลานะคะแล้วก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นชิงช้าห้อยลงมาสามารถนั่งได้ตรงนี้แล้วร้านเราจะมีชั้นลอยค่ะซึ่งเราจะแบ่งออกมาหลายส่วนส่วนแรกด้านหน้าก็คือจะเป็นด้านหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นจะเป็น outdoor จะมีโต๊ะนั่งแล้วก็เข้าไปในร้านจะมีจะมีทางเดินเข้าไปอะค่ะแล้วก็จะมีมีโซนที่สามารถเป็นโต๊ะนั่งคือนั่งทำงานได้แล้วเราก็จะมีชั้นลอยขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งตรงนี้จะเป็นเป็นโต๊ะญี่ปุ่นสามารถนั่งแบบแชร์ความคิดเห็นหรือนั่งคุยกันได้เป็นจุดนัดพบได้แล้วก็ด้านบนตรงชั้นลอยเราจะมีเป็นหนังสือชั้นหนังสือเราจะมีหนังสือเอาไว้บริการให้ให้ผู้ที่ใช้บริการเลือกอ่านได้หนึ่งในนั้นจะมีหนังสือเกี่ยวกับคอร์รัปชันแฝงอยู่ในนั้นนะคะค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของกิจกรรมนะคะที่ต่อต้านคอร์รัปชันนะคะเราทำแผน สิบสอง ปีเอ้ยสิบ สิบสอง เดือนนะคะก็คือ หนึ่ง ปีค่ะเราจะมีการจัดเป็นโครงการประกวดหนังสั้นนะคะทำเป็น สาม ไตรมาสนะคะก็คือในส่วนของแต่ละไตรมาสเนี่ยนะคะเราจะได้ผู้ชนะหนึ่งทีมนะคะเราก็จะมีการจัดแบบงานให้ยิ่งใหญ่หนึ่งครั้งเพียงครั้งเดียวในสิ้นปีค่ะโดยมีการที่เราจะทำในส่วนของเป็นเอ่ออาจจะเป็นเอ่อเชิญดารามาค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราตั้งใจที่จะปลูกฝังแล้วก็ให้สร้างเป็นกระแสของการต่อต้านคอร์รัปชันนะคะแล้วดาราดาราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่นักศึกษาเนี่ยคือชอบและอยากจะทำตามลอกเลียนแบบค่ะส่วนในส่วนของว่าเรามั่นใจ ว่ากิจกรรมของเราเนี่ยจะอยู่จะอยู่รอดได้อย่างไรนะคะ ก็คือเราได้มีการคำนวณการคำนวณค่าใช้จ่ายนะคะ จากการจัดกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยเราอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ เราได้มีการคาดการณ์แล้วว่าเอ่อยอดขายของร้านเราเนี่ยนะคะ จะต้องทำตกอยู่ที่ หกพันสามร้อยสามสิบ หกพันสามร้อยหกสิบแปด บาทต่อวันค่ะ แก้วก็คือหนูเนี่ยได้มีการคำนวณว่าในหนึ่งในหนึ่งวันเนี่ยเราจะต้องมีการขายผลิตภัณฑ์กาแฟให้ได้ที่ เจ็ดสิบห้า แก้ว เพียงแค่ เจ็ดสิบห้า แก้ว จากกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเอ่อกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยคือนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็บุคลากร แล้วก็เป็นผู้ปกครองต่างๆ บุคคลภายนอก ซึ่งมีมากกว่า สี่หมื่น คนอยู่แล้วค่ะ ซึ่งจำนวน สี่สิบเจ็ดห้า แก้วเนี่ยคือน้อยมากๆ แล้วก็ในส่วนของเบเกอรี่เนี่ยอยู่ที่ สิบหก ชิ้น แล้วก็ในส่วนของอาหารเราจะมีข้าวกล่องขายค่ะ ก็คือขายเพียงแค่ สิบหก กล่องเท่านั้นต่อวันนะคะ กิจกรรมเราก็สามารถอยู่รอดได้ แล้วก็สามารถมีงบประมาณนะคะ ที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆในตลอดปีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ